วันนี้นะครับเราก็จะลองดูด่าน stage หลักนะครับ ด่านที่ 368 นะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆในไลฟ์นะครับ ก็คือได้บอกมาว่านะครับ มันมีดาวินชีนะครับ เกิดขึ้นมาในฝั่งของมอน แล้วก็ดาวินชีเนี่ยก็จะมาก๊อปนะครับ Ranger ในทีมฝั่งเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะจริงไหมนะครับแอดมินก็จะใช้เป็นตัวเด็กนะครับ ตัวเด็กP100 นะครับ2ทีมนะครับ ก็เพื่อที่ว่า damage มันจะได้แบบไม่หนักจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะมาจริงไหมนะครับ เดี๋ยวขอสลับเป็นทีมที่ damage น้อยๆนะครับ อ่ะลองมาดูนะครับว่าจะมาไหมนะฮะมาจริงด้วยนะครับดาวินชี อ๋อโดนตีตายไปก่อนนะครับ โอ้ย <laughs> มาจริงด้วยครับดาวินชีแต่ว่ายังไม่ทันกอปนะครับ แล้วก็ตายไปก่อนฮะอาจจะต้อง test โดยการที่ไม่ใส่เกียร์นะครับใน Ranger นะครับนั่น